โคตรเดือดโคตรเถื่อนเลยครับสำหรับผลงานระเบิดแฮตทริกของคีเลียนเอ็มบัปเป้พามาดริดถล่มแมนซิตี้ สามหนึ่ง พร้อมเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเหนือกว่าทุกกระบวนท่าสำหรับเอ็มบัปเป้เมื่อคืนแต่ละลูกที่ยิงได้นี่เหนือชั้นความมั่นใจมาเต็มสุดๆจะช็อตขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ที่หลุดเข้าไปกระดกบอลข้ามหัวเอเดอร์ซอนเข้าประตูไปแบบนิ่มๆตั้งแต่ต้นเกมลูกปิดกล่องกับจังหวะล็อกเข้าซ้ายก่อนจะซัดเสียบมุมอย่างสวยกระทั่งประตู สองศูนย์ ที่มีครบทั้งเทคนิคการเคลื่อนที่ความเร็วรวมถึงความเยือกเย็นในการจบสกอร์เพลย์ดังกล่าวเริ่มต้นจากวินิซิอุสไหลบอลเข้าไปแถวหัวกะโหลกพื้นที่ตรงนั้นเหมือนจะเป็นจุดเกรงใจระหว่างเอ็มบัปเป้และโรดริโก้แต่หลังอ่านเกมแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเข้าใจตรงกันว่าใครต้องเล่นยังไงทั้งคู่ก็เริ่มต้นทำหน้าที่ตัวเองตามสัญชาตญาณครับจะฝั่งโรดริโก้ที่ดึงบอลรอจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งไปยังจุดนัดพบไทม์ไลน์เดียวกันเมื่อเห็นแบบนั้นเอ็มบัปเป้ก็ไม่รอช้าเขารีบหาช่องวาร์ปไปรับบอลอย่างรวดเร็วภาพต่อเนื่องตัวรุกฝรั่งเศสจัดการล็อกหลบยอสโกกวาดิโอนซะหลังหักก่อนจะซัดบอลสวนตัวเอเดอร์ซอนเข้าไปแบบเหนือชั้นถ้าสังเกตเพลย์นี้ทั้งการหาพื้นที่ความนิ่งรวมถึงการตัดสินใจเลือกวิธีการเล่นภายในไม่กี่วิเอ็มบัปเป้ทำได้ perfect สมบูรณ์แบบมากๆความแสบอีกอย่างคือหลังส่งบอลซุกตะข่ายกล้องตัวหนึ่งจับภาพจังหวะก่อนจะวิ่งไปฉลองประตูแถวมุมธงเอ็มบัปเป้มีหันมาสบตากวาดิโอนพร้อมตะโกนสะใจต่อหน้าแบ็กซ้ายเรือใบที่เขาเพิ่งโยกหลอกมาหมัดบาดด้วยก็เรียกว่าร้ายกาจไม่เบาครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นึกภาพเล่นกวาดิโอซะหลังหักเข้าไปยิงประตูว่าแสบแล้วจังหวะหันไปสบตาก่อนวิ่งดีใจนี่ยิ่งเจ็บจี๊ดเข้าไปใหญ่เจอช็อตนี้เข้าไปยอสโก้อาจต้องซื้อตั๋วเพื่อกลับเข้ามาในสนามอีกรอบเลยล่ะเขาโดนคีเลียนเล่นงานซะเสียท่าก่อนจะโดนล่อเป้ายิงประตูง่ายๆดาเรนเฟชเชอร์อธิบายเพลย์ดังกล่าวได้อย่างเห็นภาพในรายการ ที เอ็น ที Sports เช่นเดียวกับริโอเฟอร์ดินานด์ที่ช่วยยืนยันอีกเสียงว่าคีเลียนกำลังบอกกองหลังคู่แข่งให้ลงไปนอนกับพื้นสนามแล้วจงดูผมยิงประตูซะเอาจริงลูกนี้โคตรมหัศจรรย์เลยนะการเล่นของคีเลียนสร้าง damage รุนแรงมากๆเขาทำเอายอสโก้นอนราบกับพื้นไปเลยในฐานะกองหลังเก่าเฟอร์ดินานด์คงเข้าใจหัวอกยอสโก้กวาดิโอดีครับว่าการโดนคู่แข่งหลอกซะหลังหักแบบนั้นมันเสียรังวัดขนาดไหน เบ็ดเสร็จแล้วเมื่อคืนเอ็มบัปเป้มีโอกาสง้างเท้ายิงตรงกรอบห้าครั้งทว่าเจ้าตัวเปลี่ยนเป็นประตูได้ถึงสามลูกโดยที่สามประตูดังกล่าวกลายเป็นแฮตทริกแรกกับเรอัลมาดริดต่อหน้าแฟนบอลในซานเตียโกเบอร์นาบิวด้วยแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเอ็มบัปเป้สร้างความแตกต่างเล่นงานแนวรับคู่แข่งเละเทะแถมยังตัดสินเกมสำคัญขอแค่โอกาสยิงไม่กี่ครั้งเขาก็พร้อมเปลี่ยนเป็นประตูให้ทีมได้ทันทีผลงานทั้งหมดมากพอจะส่งให้กองหน้าชาวฝรั่งเศสคว้ารางวัล Man of the Match และภาพที่ยืนยันว่าเอ็มบัปเป้เข้าไปยืนในหัวใจเหล่ามาดริดนิสต้าเรียบร้อยคือจังหวะโดนเปลี่ยนตัวออกนาที เจ็ดสิบแปด แฟนบอลบนสแตนพากันลุกขึ้นปรบมือให้เจ้าตัวดังลั่นสนามครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ถึงตรงนี้เขาดูจะปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้เต็มระบบละจากที่ตอนแรกถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังเกมแทบทุกนัดเล่นไม่เข้ากับเพื่อนร่วมทีมบ้างล่ะหลายอย่างในสนามดูขาดขาดเกินเกินเก่งในลีกเอิงมานานแต่พอเป็นลาลิก้ากลับเงียบกริบไร้พิษสงไม่สมกับที่แฟนบอลคาดหวัง หลายครั้งสีหน้าภาษากายดูขาดความมั่นใจ ไม่ใช่เอ็มบัปเป้คนเดิมที่เรารู้จักณวันนั้นคาร์โล อันเชลอตติและลูก้าโมดริชพยายามออกมาปกป้องแข้งใหม่ป้ายแดง ว่าให้โอกาสและเวลาเอ็มบัปเป้ได้ปรับตัวหน่อย ฝีเท้าระดับนี้ยังไงก็โหดแน่ๆ ประเด็นคือไม่กี่เดือนต่อมาความพยายามของดอนคาร์โลและโมดริชไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง ใช่ครับเอ็มบัปเป้ร่างทองคนเดิมกลับมาระเบิดฟอร์ม ชนิดเครื่องติดแล้วโคตรน่ากลัวจัดๆตลอด สามสิบเจ็ด นัดกับชุดขาว เจ้าตัวกดไป ยี่สิบเจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ที่โหดกว่านั้นคือ สิบเอ็ด นัดหลังสุดทุกรายการ เอ็มบัปเป้ผลิตสกอร์รัวๆให้ทีมถึง สิบสี่ ลูก ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมและสโมสรแห่งนี้ ช่วงปรับตัวผ่านพ้นไปแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะตัดสินเกม และแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา เอ็มบัปเป้กล่าวด้วยความมั่นใจ เรียกว่าจับจังหวะปรับตัวได้แบบนี้ ดูทรงแล้วคีเลียนเอ็มบัปเป้เตรียมเปิดโหมดโหดกับเรอัลมาดริดยาวๆครับ